ชนะยกหนึ่งชนะยกสองชนะยกสามชนะยกสี่
อันนี้พ่ออธิบายกับสื่อพ่ออธิบายกับสื่อได้เลยครับ
อะไร
อ่า
อันนี้พ่ออธิบาย
ไม่พ่อเป็นไงบ้างพ่อ
ไอ้นี่ มวยไทย
เออ
เออสดสมัยสดสมัยเซ็กซ่าเซ็กซ่าสดสมัยแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ผมผม ว่า
เออ
มีปุ่มบึ้มโอเคแพ้โนแพ้ไม่ได้มวยไทยแพ้ไม่ได้
อ๋อ
ยกหนึ่ง
ครับ
ยกสามยกสองโอเคยกสามชนะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
มาเทียบชนะ
ครับ
ยกสี่ชนะ
อ่าอ่า
ยกเก้า อาทิตย์สิบโอเคชนะแล้ว
อ๋อ อ๋อพ่อ
โอ้
พ่อกำลังจะอธิบายว่ามาเทียชนะ
เออ คนไทยชนะแล้ว
อืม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 
ชนะแล้วชนะแล้วผมบอกไปไปไปคนไทยโนโนไม่ไปไม่ไปชนะแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อ ครับผม
นี่สดสมัยเอามาเทียชนะไม่เอา ไม่เอาไม่เอาฟันนี้มาเทียเก่งต่อยไม่ได้ทีนี้
อืมอ่าอ่า
ต่อยไม่ได้ต่อยต่อยจริงๆไม่ได้
อ่า อืมอืม
ต่อยมาเฟียโอเคผมมาเฟียมีมาเฟียโอเคมาเฟียชนะมาเฟียมีมาเฟียชนะไม่มีมาเฟียไม่ชนะ
อืม
ผมอยากซิซิลี I know you know Sicily you know Palermo.